วันนี้เราก็จะเอาแต่ลูกชิ้นนะสี่โมงเย็นนะ มาได้เลย
อืม
อร่อยมากสามพี่น้อง ยังตุนหม้อใหญ่ๆเยอะๆเลย นั่นแหละที่ไม่ได้มา
ลงมามอไซค์อีกแล้ว
นี่ อันนี้นะชามอันค่าพิเศษห้าสิบบาทนะคะ แบบนี้
ใช่
อร่อยมากวันนี้คนเยอะแบบสุดๆเลย ตอนนี้คนเยอะได้แล้ว คนโคตรเยอะเลยอันนี้น่าจะเป็นของเราหรือของใคร อันนั้นจะเป็นฝั่งหมูนะคะอันนี้จะเป็นฝั่งเนื้อเฉพาะเนื้อ
ทานอีกไปสี่ถุงทานมาสี่ถุง
อู้
มันเหลือที่มาโล
ไม่ได้ ไม่ได้ปรุงเลยแกบอกแก๊สหมดแล้ว
เนื้อสดก็ประมาณอยู่สามกิโล
โอ้โห
เนื้อสด ไม่เท่าไหร่ถ้าหมูก็อยู่ประมาณสี่กิโล
เนื้อสดไม่ขายดีเท่าเนื้อเปื่อยใช่ไหมคะ
เนื้อเปื่อยดีกว่า
เนื้อเปื่อยดีกว่า
เนื้อเปื่อยสิบห้า เนื้อสดสาม
อืม วันอาทิตย์ก็ยังเรื่อยๆใช่ไหมคะ
วันอาทิตย์วันเสาร์ยังเรื่อยๆ
โหขนาดเรื่อยๆนะเนี่ย
จะมาครอบครัวเห็นไหมเด็กเล็ก
นี่ อันนั้นก็จะเป็นฝั่งหมูนะคะ
อันฝั่งฝั่งหมูอยู่
อันนี้จะเป็นฝั่งเนื้อ เนื้อเปื่อย จะมาถ่ายตรงนี้ดำไอ้มะโอ้โหดูเนื้อเขา
อันนี้จะมานะ
อันนี้จัมโบ้นะคะหกสิบบาทนะคะ โอ้มีไดโนเสาร์มาด้วย วันนี้เราก็จะเอาแต่ลูกชิ้นนะ โอ้โห อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นจานฝั่งเรานะคะ
ก้อน เนื้อจัมโบ้ จัมโบ้
อืมของพี่เขา
เกาเหลา
คุณตาจำยังไงหมดนะเขา
นะ
น้ำซุปจนจะหมดแล้วนะ ตอนนี้บ่ายสอง
สำรองหม้องั้นไม่พอ
ความหายแบบสุดๆ มีสำรองหม้อนะคะ ถ้าหมดไม่ต้องกลัวนะคะ
จนถึงบ่ายสี่
ถึงสี่โมง สี่โมงเย็นนะมาได้เลย
สี่โมง
อร่อยมากสามพี่น้องนะคะ ก่อนถึงวัดจำปานะจ๊ะ
วัดจำปาทอง
วัดก่อนถึงวัดจำปาทองนะ ก็จะมี
ทางวัด
ทางเข้าวัดจำปาทองนะคะ
ตำบลกระสัง
เลี้ยวมาก็เจอเลยร้านสามพี่น้องลูกชิ้นเนื้อ